นี่ครับผม มุมนี้ชัดมากฮะ เนี่ยนกเงือกนะ นกเงือกฮะสองตัวคู่เลยนะผม นี่ หากท่านใดอยากจะมาชมนกเงือกนะผม ก็เชิญนะผมที่ถ้ำพระธาตุนะผม วันนี้ผมพูดดังมากไม่ได้ฮะเพราะว่านก จะตกใจแล้วก็บินไปนะผม ก็ต้องขออภัยนะผม ถ้าเสียงเบานะผม นี่ฮะสวยงามมากครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผม วันนี้นะผมจะพามาดูนะผม อ่านก ตัวใหญ่นะผม นกยักษ์นะครับผม โดยธรรมชาตินะผม พื้นที่แถวที่ผมลงเนี่ยจะเป็น อ่าเขตบนๆนะผมติดป่านะผมก็จะเป็น ก็เรียกว่าติดเกี่ยวกับพวกสปกแล้วก็ ติดกับป่าสงวนนะผม วันนี้ก็เส้นทางนี้ก็จะเป็นอ่าค่อนข้างจะธรรมชาติเยอะนะผม ความธรรมชาติจะสูงนะผมแล้วก็จะมีพวกนกนะผมเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่านกเงือกครับผมนกเงือกยักษ์นะผมหาดูได้ยากนะผม ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะผมสดๆมาให้ดูนะผม อันนี้เป็นนกเงือกยักษ์นะผมเขาจะมากินอ่าพวกลูกผลไม้ป่านะผมเล็กๆน้อยๆนะผม อยู่ตามหมู่บ้านลึกๆนะผมแต่ตอนนี้ผมก็อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไกลจากเอราวัณมากนะผมก็อยู่ถึงที่ อ่าถ้ำพระธาตุนะผม อยู่ที่ถ้ำพระธาตุนะผมก็คือขึ้นจาก เขต อ่าขึ้นภูเขาไปนี่ก็เจอถ้ำพระธาตุแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูหรือว่าพาไปรีวิวที่ถ้ำพระธาตุนะครับผม วันนี้ก็เลยมาเจอนกยักษ์ก่อนครับผมนกยักษ์ นกเงือกยักษ์นะผมนี่ครับผมโชว์ตัวนะผมอยากออก YouTube นะผม เนี่ยฮะหาดูได้ยากมากนะผม อันนี้จะเป็น อ่าเขตด้านบนเนี่ยจะเป็น อ่า จะเป็นค่อนข้างจะเป็นป่าสงวนนะผมป่าสงวนป่าสงวนนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นทรัพย์สินของหลวงนะผม แม้แต่หินก้อนเดียวหรือว่าใบไม้ก็สามารถถ้าเรานำออกจากป่าไปเนี่ยผมก็ ผิดกฎหมายได้นะผม แต่ว่าจะเป็นบางเขตบางพื้นที่นะผมที่เขาจะเขตกันไว้ให้เป็นอ่านสสามหรือว่าเป็นทบนะผม แต่นี่ก็ความเป็นความธรรมชาตินะผมนี่ สวยๆนะผม เป็นนกเงือกนะมันมีอยู่หลายคู่นะผมผมอ่าค่อยๆจับจ้องมาหลายวันละแต่ว่ายังไม่ทันได้ถ่ายเขาก็บินหนีนะผมเพราะว่า เขาก็ค่อนข้างกลัวคนนะผมค่อนข้างกลัวคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกต้นด้านหลังนะผม ผมไปแอบถ่ายไว้ทีนี้ว่าไม่ทันนะผมเขาเห็นแล้วเขาก็เลยบินหนีมานี่นะผมอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียผมไม่แน่ใจนะผมผมไม่ค่อยรู้เพศเรื่องเกี่ยวกับ อ่านกนะผมเขาก็เลยบินมาหาคู่เขาทางนี้นะผมเขากำลังกินลูก ผลไม้อะไรสักอย่างนะที่เขาสามารถกินได้ในในนกนะผม เนี่ย เขาก็เลยบินมาหาคู่ก็เลยค่อยๆย่องมาถ่ายตรงนี้นะเป็นนกยักษ์นะผมตอนนี้ผมอยู่พิกัดอยู่ที่ถ้ำพระธาตุนะผม ถ้ำพระธาตุหรือว่าเขากะเลียงอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะครับผม อยู่ที่ อ่าทางเอราวัณนะผมจังหวัดกาญจนบุรีนะผม ยิ่งถ้าเราขึ้นไปลึกๆนะผมไปทางไกลๆนะผมติดชายเขตชายแดนนะผมยิ่งเจอ เยอะแยะมากครับสัตว์ต่างๆนะผมพวกกระรอกแดงกระรอกป่า แม้แต่ ไก่ป่าขันยังเคยได้ยินเลยนะครับผม เนี่ยเราจะมาซูมกันดูใกล้ๆฮะเขาก็กระโดดเล่นกันไปเล่นกันมาเหมือนนกฮะแต่เขาตัวใหญ่มากฮะ ตัวใหญ่กว่าธรรมชาติทั่วไปฮะ โอกาสที่จะได้เห็นยากครับเพราะว่า ต้องพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์จริงๆนะผมอันนี้มีหลายคู่นะผมมีหลายตัวที่บินอยู่แถวๆนี้นะผม ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ เห็นจนชินตานะผมแต่ว่าคือ คนต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะผมก็เลยไม่มีใครที่จะ ทำลายนะผม หรือว่านำไปรับประทานนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหายากแล้วครับผมใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว สัตว์พวกนี้น่าจะ เป็นสัตว์คุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสัตว์คุ้มครอง ห้ามล่านะผม ล่าก็โดนจับอย่างเดียวนะผม ใหญ่มากครับใหญ่ มองแล้วเหมือนจะเป็น ค่อนข้างจะใหญ่เท่ากับไก่โต้ง ไก่ตีไก่โต้งแน่ๆครับผม ใหญ่ๆเลยไซส์ใหญ่ๆเลย เนี่ยฮะผมครั้งแรกนะผมที่ผมก็เคยเห็นนะผมปากเขาค่อนข้างจะใหญ่มากครับ แล้วก็ตัวเขาจะค่อนข้างอ่าหางจะลายๆนะผมแล้วก็หัวจะเป็นค่อนข้างสีเหลืองนะครับผม หัวสีเหลืองนะครับปากก็สีเหลืองออดเลยครับผม ส่วนด้านบนนะผมช่วงด้านบนบนลำคอฮะจะเป็นคาดคาดดำนะผมเขาก็จะจิกผลไม้ฮะแล้วก็กินไปเรื่อยนะผมเดี๋ยวเขาจะร้องนะเดี๋ยวจะร้องร้องแล้วเขาจะร้องเสียงดังกังวานมากครับผม นี่เห็นไหมเขาลงมาโชว์ตัวแล้วนี่สวยๆเลยครับผม สวยๆเลย ไม่ฮะใหญ่มากครับผมตัวใหญ่มาก ถ้าเขาร้องนี่จะเสียงดังก้องก้องไปทั่วเลยครับผมสวยฮะ นี่ครับผม นี่ฮะอันนี้หนึ่งตัวนะอีกตัวไม่ขยับเขยื้อนเลยนะผมอีกตัวนึงนั่งนิ่งเลย แล้วเวลาเขาขยับไปทีนึงนะผมกิ่งไม้ที่แบบค่อนข้างอ่าโชว์ตัวแล้วอีกหนึ่งตัวนะผม ความสวยงามของธรรมชาตินะผมที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์นะครับผม วันนี้อยู่พิกัดอยู่ที่ถ้ำพระธาตุนะผม สวยๆฮะนก เงือกครับ ใช่ไหมนกเงือกนะ เขาน่าจะน่าจะเรียกนกเงือกนะตัวนี้ แต่สวยฮะสวยฮะใครรู้หรือว่าใครรู้จักนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นนกอะไรนะครับผมผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องนกนะผมแต่ว่าไหนๆผมก็ทำช่อง YouTube แล้วผมก็เลยเจออะไรผมก็ถ่ายรูปไปเลยครับผมที่มันมีประโยชน์แล้วก็ เป็นสิ่งที่สวยๆงามๆนะผมไม่ผิดกฎ YouTube แล้วแล้วก็ พวกเราก็สามารถดูสิ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะผม สิ่งที่หายากมากๆนะครับตอนนี้ ต่อไปก็อาจจะสูญพันธุ์นะผมถ้าไม่อนุรักษ์กันไว้นะผม แล้วก็ ถ้าเกิดเขา ยืนฮะกิ่งเล็กๆเนี่ยหักลงมาเลยฮะเพราะความตัวใหญ่ฮะความตัวใหญ่ของเขา น้ำหนักฮะตัวใหญ่มากฮะ ท่านมองไก่ชนนะ หนึ่งตัวที่อยู่ข้างๆบ้านนะครับผม นั่นล่ะครับใหญ่ๆอย่างนั้นเลย และค่อนข้างจะยาวกว่าไก่อะยาวกว่าแล้วก็ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของนกนะค่อนข้างจะแถวนี้น่าจะเป็นป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะผม เพราะร่างกายสุขภาพขนสวยทุกอย่างนะผมหางเหิงเป็นพุ่มนะผม ก็ค่อนข้างจะดูดูดูแล้วลักษณะ แถวนี้ป่าน่าจะสมบูรณ์นะผม ถ้าเราสังเกตง่ายๆนะผม อยู่ข้างๆนกเงือกเกาะอยู่นะผมบริเวณข้างๆนะผมก็จะมีอ่า เขาเรียกว่า เป็นกระเถากระเถาอะต่างๆนะผมแล้วก็มีกล้วยไม้ฮะ ไม้ป่านะผมก็จะขึ้นอยู่ตามบริเวณต้นไม้นะตามตามโคนต้นตามต้นตามลำต้นฮะมีหมดเลยฮะเป็นกล้วยไม้นะผม เป็นกล้วยไม้ป่านะผมเป็นพันธุ์ต่างๆอะไรก็แต่ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องกล้วยไม้นะผม เนี่ย เขาก็กระโดดหลบไปทางนู้นแหละ แต่ยอมรับว่าตัวใหญ่มากนะผมตัวใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยนะผม เนี่ยพิกัดอยู่ที่ถ้ำพระธาตุนะผม อยากจะเข้ามาชมก็มาเที่ยวที่ถ้ำพระธาตุนะอาจจะเห็นแล้วครับผมเห็นเพราะเขามาทุกเช้าแล้วผม ผมอยู่ขายของอยู่ตรงนี้นะผม มาเป็นสัญจรตรงนี้ก็ สี่วันวันนี้นะเขามาทุกวันนะผมก็พยายามจ้องแอบถ่ายไว้นะผม นี่ก็ขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผมอยู่นี่มาอีกแล้วครับผม เขามาโชว์ตัวอีกรอบนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะผม
ขนาดไปปีล็อกลืมไม่ยังต้องโวยบอกให้เขาส่งคืน เร็วมาเร็ว
นี่นะผมสังเกตนะผมเขาจะกินลูกผลไม้นะผม ที่กินอยู่ด้านบนนะนะ นี่นะผม ก็จะกัดดังมาดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะผม ผลไม้ลูกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นผลไม้อะไรนะผมแต่ว่า เขาก็เก็บ กัดกินแล้วก็ลงร่วงลงมาเรื่อยนะผม
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเป็นยี่ห้
อันนี้มีแค่คู่เดียวนะผมสองตัวนะผม เป็นผู้เมียนะ ตัวจะอยู่ด้านในฮะ ผมก็รอเฝ้าฟังเสียงเขาร้องนะ เสียงอาจจะร้องกังวานมาก แต่ก็ยังวันนี้ยังไม่มีเสียงให้ให้ได้ยินเลยนะผม ก็จะมีนะผมมีอ่านักท่องเที่ยวนะผม แล้วก็ต่างๆนะที่มาปั่นจักรยานกันนะผม ปั่นจักรยาน ก็คือแบบเป็นนักท่องเที่ยวเยอะฮะแถวเนี้ย คือเที่ยวมาเที่ยวเอราวัณแล้วก็อาจจะเลยมาถ้ำพระธาตุแล้วก็ ปั่นจักรยานเที่ยวเล่นนะครับผม คือมากันเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับผม นี่นะครับเสียงเขาเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านนี้นะผม และอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านบนถ้ำพระธาตุนะผม นี่ โอ้มีทุเรียนมีลูกด้วยครับผมนู่นกินไปแล้วครับผม เห็นแล้วเขาเรียกร้องหากันนะผม พาไปดูลูกทุเรียนดีกว่านี่ ทุเรียนลูกสวยๆครับผมว้าวน่ากินจังเลยครับผม ตอนนี้กำลังแพงเลยฮะ ขาตั้งกล้องไม่ได้หยิบมาฮะอาจจะสั่นหน่อยนะผมต้องขออภัยนะผม ว้าวนี่ฮะโลละเกือบจะสองร้อยแล้วตอนนี้ครับผมตลาดนัด นี่ นู่นอีกลูกฮะ พันใหญ่มากครับผมลูกนะ แถวนี้ปลูกอะไรก็ได้กินครับผมปลูกทรงๆแล้วได้กินแน่นอนครับผมเพราะดูสังเกตนะดูจากลำโคนต้นนะผมไม่ต้องทำพูนดินไม่ต้องทำอะไรเลยนะผม ขุดหลุมปลูกเหมือนต้นมะพร้าวเลยนะผมนี่ เห็นไหมครับขุดหลุมปลูกเหมือนต้นมะพร้าวเลย นี่ มะพร้าวคู่ทุเรียนคิดดูว่าปลูกได้กินครับผมบ้านเราต้องทำพูนเยอะแยะมากมายครับผมแต่ว่า บางต้นก็ตายครับผมหนึ่งคือเป็นที่ธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้แล้วก็บรรยากาศนะอากาศต้องได้นะผมแล้วก็ดินนะผมสำคัญที่สุดนะผม ถ้าแล้งมากร้อนมากก็ตายนะผมเพราะว่าแต่ว่าที่นี่มันค่อนข้างจะมีความชื้นสูงนะผม มีความชื้นสูงและมีความธรรมชาติสูงนะผม บรรยากาศ ออกซิเจนอะไรต่ออะไรผมว่ามันน่าจะเป็นศูนย์รวม ง่ายๆฮะที่ว่าที่เขาสามารถจะต้องอยู่ตรงเนี้ยได้ฮะแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยมันคือมันมันค่อนข้างร้อนร้อนและแล้ง ปลูกยากฮะ ถึงปลูกได้ก็ต้องเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดครับ เหมือนการเพาะพันธุ์กบนะผม ก็ถ้าจะเพาะนอกฤดูก็ต้อง เลียนแบบธรรมชาติทุกอย่างฮะถึงทำได้นะผม โอเคนะผม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะผม ก็ไม่สามารถหนีเนื้อมือมนุษย์ได้นะผม มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะผม ค่อนข้างเก่งนะผม สามารถสร้างและทำทุกอย่างได้นะผม โดยที่ ใช้น้ำมันสมองเรานี่แหละครับผม เก่งมากครับ มนุษย์นี่เก่ง ต้องยอมรับนะผม โอเคครับผม ได้ยินเสียงกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ตัวสวยๆกันเลยดีกว่าครับผม ตัดภาพไปที่ อ่าที่เขากำลังโดดสวยๆเลยโชว์ตัวสวยๆเลยครับผม ไปเลยครับผม นี่ครับผม มุมนี้ชัดมากฮะ เนี่ยนกเงือกนะ นกเงือกฮะสองตัวคู่เลยนะผม นี่ ท่านใดอยากจะมาชมนกเงือกนะผม ก็เชิญนะผมที่ถ้ำพระธาตุนะผม วันนี้ผมพูดดังมากไม่ได้ฮะเพราะว่านก จะตกใจแล้วก็บินไปนะผม ก็ต้องขออภัยนะผม ถ้าเสียงเบานะผม นี่ฮะสวยงามมากครับผม เพราะว่าเวลาเขาบินทีนะเสียงจะดังมากครับผม ทีนี้ผมก็ซุ่มแอบถ่ายอยู่ตรงนี้นะผม นี่ครับสวยๆอ่ะ ด้านปากฮะ ด้านงอนนี่ก็จะใหญ่มากครับผม แล้วก็ปีกจะเป็นแซมขาวดำนะผม แล้วก็ ปากจะเป็นปากล่าง ขาวฮะปากบนเหลืองฮะ ถ้าท่านใดรู้จักนกตัวนี้นะผมก็ช่วยคอมเมนต์กันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นนกเงือกนะผม ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะผม อันนี้มุมสวยๆเลยนะผม ชัดๆเลยนะผม คือนี่คู่หนึ่งฮะ จริงๆมันมีหลายคู่นะผม แล้วเวลาร้องเขาร้องเสียงดังมาก ผมพยายามซุ่มถ่ายมาหลายวันนะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยได้ภาพชัดเหมือนวันนี้ฮะ วันนี้วันสุดท้ายที่ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ก็เลย น้องมันเลยเหมือนอยากให้เราถ่ายนะ อ่า เนี่ยฮะ ก็เลยได้โอกาสถ่ายมานะครับผม เสียงดังมากก็ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนกบินครับผม ก็อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะผม ช่องสไตล์ตั้มนะผม ก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆนะผม หลายๆหลายๆอย่างนะผม แม้แต่ว่าผมเจออะไรที่มันแปลกๆตานะผมก็จะถ่ายมาให้ดูนะผม ถ้าเกิดถ้ามีโอกาสเพาะพันธุ์ปลาเพาะพันธุ์กบหรือว่าเพาะพันธุ์อึ่งปากขวดนะผม หรือต่างๆนะการผสมฮอร์โมนหรือว่าการอะไรหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะผม ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็สอบถามได้นะผม ทางต้องสไตล์ตั้มนะผม ก็สามารถคอมเมนต์และสอบถามได้เลย ไม่ว่าผมจะลงคลิปอะไรแล้วแต่ก็ขอให้อยู่ใต้คอมเมนต์ ถ้าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์นะผม ปลานะผม พันพันกบพันอึ่งนะผม ก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะผม ไม่เกี่ยวกับคลิปพวกนั้นนะผม พวกนั้นก็ต่างๆก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะผม ที่ว่าผมลงไปนะผม ทุกอย่างที่ลงไปก็คือเป็นข้อมูลนะผมของแท้นะผม ไม่มีการโมเมนต์หรือว่าเอาของคนอื่นมานะผม ถ้าวันไหนของผมไม่เพาะก็คือผมก็ไม่ได้ไปถ่ายทำของคนอื่นนะผม นอกจากอ่าที่มีการรับเชิญไปเกี่ยวกับอ่าปลาไหลของไหลร่ำรวยนะผมก็มีการรับเชิญไปครั้งหนึ่งนะผม ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นการเพาะพันธุ์ปลาไหลของที่ฟาร์มล้วนๆนะผม แต่ตอนนี้ที่ฟาร์มหยุดก่อนนะผมเพราะว่าโอ้น้ำท่วมไปเยอะนะผมก็เลยออกมาขายของก่อนนะผมเพราะว่าทุกครอบครัวนะผมมีการมีค่าใช้จ่ายนะผมก็เลยต้องออกมาขายของก่อนนะถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับไปทำคลิปแล้วก็เพาะพันธุ์ปลาเพาะพันธุ์อึ่งเพาะพันธุ์กบให้ดูนะผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะผมกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ก็เนี่ยผมมากินลูกผลไม้ต่างๆตรงนี้นะก็ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมช่องสไตล์ตั้มวันนี้ช่องสไตล์ตั้มนานๆลงคลิปทีหนึ่งก็ขอขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมกันนะผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะผมกับเก็บภาพบรรยากาศที่นกหายากนะผมนกที่อ่าเกี่ยวกับอยู่ในบัญชีแล้วนะผมเป็นสัตว์หวงห้ามนะผมห้ามล่านะผมห้ามล่านะผมก็เลยเอามาลงให้ดูกันนะผมเดี๋ยวไปเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำมาให้ดูนะผมขอบคุณมากนะผมที่รับชมช่องสไตล์ตั้มนะผมสวัสดีครับ